อยู่เกมยิงปืนเหมือนเดิม ยังไม่ได้เคยเล่นเลยยังเหมือนเดิมได้ไง ยังไม่เคยเล่นเลย มาเริ่มเลยทุกคน มาดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงเกมยิงปืนตัวเนี้ย เกมยิงปืนตัวนี้จะเป็นยังไง มาดูกันเลย กดตรงนี้ อันนี้ผมเคยเล่นแล้วนะ อันนี้ผมเล่นผ่านไปตั้งนานแล้ว กดโน่ไป กดกระบาดไป แล้วก็กดตรงนี้ กดตรงนี้นะ กดรูปกระโหลกอะ กดรูปกระโหลกเลยทุกคน รอมันสุ่มว่าจะได้เล่นกับใคร รอ ได้ มาเริ่มเลย เริ่มเลยทุกคน เฮ้ยได้ด่านกระบองเพชรว่ะ หาที่หลบ หาที่หลบ ยิงยิงยิง เฮ้ย เฮ้ย หลบ ยิง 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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยหลบ reload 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 กระสุนแล้ว reload กระสุนแล้ว เออเออเออ เอ้ยเอ้ยเอ้ยจะตายจะตายจะตาย อ้าว มันโหดกว่า มันโหดกว่าอีกอะ ทำไงทีนี้อ่ะ โอ้ ไป กดต่อเลย กดตรงนี้ กดตรงนี้นะ เอ้ย ด่านทะเลทรายนี้เคยเล่น หาที่หลบ ผมหลบตรงเรือ ยิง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 ทุกคนยิงเลย โอเค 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 ทำไง มัน Left 4 Dead ได้เลยครับ Left 4 Dead อันนี้ผมเล่นในมือถือนะโหลดจาก Play Store นะครับ เย้โหลดจาก Play Store ได้เลยนะครับ มือถือของผม Oppo นะครับ ไปกันต่อ มาตรงนี้ รอสุ่มเลย รอสุ่มเลยทุกคน ทุกคนเห็นฝั่งนี้ไหม เดี๋ยววงให้ดู เนี่ย ฝั่งเนี้ย เนี่ยฝั่งเนี้ยทุกคนเห็นไหม มันก็คือมันจะสุ่มให้เรานะว่าจะเล่นกับใคร หมายถึงว่าเราจะยิงปืนแข่งกับใครนะครับ กดตรงนี้ไปเฮ้ยแต่ภาพสวยนะทุกคนดูดิภาพสวยมากเลยนะขนาดมือถืออะลื่นด้วยนะ เนี่ยลื่นด้วยนะขนาดใช้เน็ตนะเนี่ยยังลื่นอะ ยิงเลยยิงเลย หลบหลบหลบ เอ้ยยิงยิง เอ้ย เอ้ย เอ้ยล่วงแล้วล่วงแล้ว ไม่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 นะ เดี๋ยวก่อน เฮ้ย ชนะ เปิดแสงก่อนมองไม่ค่อยเห็นกันใช่ไหม แต่ภาพสวยนะทุกคนดูดิภาพโคตรสวยเลย และอีกอย่างหนึ่งมาอัปเกรดอาวุธดีกว่ามีอาวุธให้เลือกปะนี่ไง อันนี้ผมมีเงินเท่าไหร่ 1,000 อันนี้เท่าไหร่ โอ้โห เฮ้ยอย่าเพิ่งปิดคลิปดิ อันนี้โอ อันนี้ประมาณผมเอาอันนี้ดีกว่านะ4 4 1 4 0 4 ตัวโอ้โหโคตรแพง มือ 40,000 น่ะ อันนี้มันคือปืนกล โอเคตอนนี้มีแค่1,000 เองเดี๋ยวเล่นให้ได้ 40,000 เย็ด เย็ดไปเลยทุกคนจะได้เล่นต่อ จะได้เล่นต่อนะ Left 4 Dead เนี่ย กดโอเค เฮ้ยแต่ภาพ อันนี้สู้ในป่าเหรอ สู้แบบในป่า ใช่ปะ เอ๊ะ ยังไม่ได้เล่นเลยนะ เย็ด เย็ดไปเลย เอาเล่นไม่ให้เล่นเหรอ ไม่ให้เล่นน่ะ ต้องกดอะไรกดตรงนี้ก่อนเหรอ อ๋อ มาเลยได้เล่นกับใครเนี่ย ไปต่อ มาเลยจะได้ทำอะไรเอ้ยมาสู้กันตรงน้ำทุกคนน้ำโคตรสวยเลยอ่ะดูดิน้ำตก เฮ้ยแต่ มันสวยนะ ไม่สวยแล้วอันนี้ ผมว่ายิงก่อน ยิงยิง เป็นอะไรวะ หลบหลบหลบ เออ รีโหลด เออ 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 ยิง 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 เย้ เกมภาพสวยนะครับ เกมภาพสวยมาก โคตรสนุกเลยอะ มากดตรงนี้ แม่โทรมาทุกคน โอเคทุกคนเสร็จแล้ว เมื่อกี้แม่โทรมานะครับ เจ็บ พอดีเมื่อกี้แม่โทรมา ไปกันต่อเลย มากด enter ไป เพื่อเล่น ใช่ play หรือ enter กันแน่ เฮ้ย มาสู้กันที่เดิมเลยอะ เริ่มก่อนเลย ผมเปิดก่อน ทุกคนเล็งปืน คนที่หนึ่งอะ เออ หลบหลบ โดนล่อ นี่ หลบ หลบเลยทุกคน หลบ หลบมาเลยทุกคน หลบมาเลย ยิง เย้ ก็ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ